สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก
ไป
นั่งนั่ง
โยธาจังหวัด
ครับ เอาวันนั้น
ผมอยู่ผมอยู่มาดูว่า แข็งแรงไหมท่านก็ว่าไม่ไม่มีปัญหา
มีปัญหา
ครับ
พูดครับ
อันตราย
สวัสดีค่ะ
ตอบรายละเอียดของ
สวัสดีค่ะ
ตอบไปหมดแล้ว ตอบตอบตอบหมดแล้ว
ตอบหมดแล้วใช่ไหมครับไม่มีอะไรข้อสงสัย
ไม่มีข้อสงสัย
อะไรอะไรไปถามหาเขา
ตอบแล้วส่งทางไปรษณีย์ไม่ต้องมา
มีน้ำไหม น้ำน้ำ
นิมนต์หน่อยนิมนต์หน่อย
จ้า
แอนนิมนต์หน่อยเร็ว นิมนต์พระหน่อย
เดี๋ยวมีน้ำไหม
ครับครับ
นายกคุณได้ครับเนี่ย
ครับครับครับ
คุณพ่อมาตรวจด้านกับตำรวจกัน
น้ำอยู่แถวนี้มันมีไหมนี่
ไม่มีหรอกวิ่งเลยครัวพุ่นแหละ
เร็วเร็วเร็วนิมนต์พระไว้ก่อน
วิ่งเลย เดี๋ยวเขาจะนิมนต์
วันที่เก้าเราได้นิมนต์หลวงพ่อวัดบุรคำเราเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ก็คุยกันอยู่ท่านว่าเออเป็นวันนิมนต์ก็ได้ไปเลยก็รักทุกคนนั่นแหละ ครับเราทำ
ที่เก้ามีกิจกรรมแก้ประแตนเท่า
กิจกรรมตอนตอนแปดแปดโมงเช้านี่เราจะ เปิดเนตรพระพรหมก่อนค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนางรำสามร้อยท่านที่จะรำรอบรอบองค์ปู่ แล้วก็มีโรงทานทั้งวันค่ะตั้งแต่แปดโมงยันยันค่ำเลยยันค่ำงานก็มีตั้งแต่เช้าแปดโมงถึงห้าห้าหกทุ่มเนาะ
ครับ
ห้าหกทุ่มก็จะมีการรำถวาย ช่วงช่วงเช้าจะเป็น ช่วงรำถวายธรรมดาเนาะก็โรงทานแล้วก็ กิจกรรมทั่วไปค่ะ แต่ว่าช่วงเย็นสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะมี อ๋อมีสิบเอ็ดโมงเนี่ยฉันเพลพระเนาะ
ฉันเพลครับเรียกเพลพระครับ
แล้วก็งานเริ่มจริงๆก็สิบหกนาฬิกาจะเป็นการใส่ชุดขาว
หกนาฬิกาเป็นพิธีทางสงฆ์แล้วก็ทางทางพราหมณ์ก็ทุ่มครึ่งสองทุ่มครับ
ค่ะก็คือจะบวงสรวงโดยตรงเลย ช่วงเย็น
แล้วของเรานี่ก็ไปสิ้นสุดประมาณหกทุ่มทีเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ
จะเร่งให้ไวครับ
เร่งให้ไว
เร่งให้ไว
แต่ตอนที่กกอกเราก็ประมาณตีหนึ่งเนาะ เพราะนางรำก็เยอะแต่แต่ว่ารอบนี้ถือว่านางรำที่จะมารำถวายจริงๆท่านมากัน หลายที่ก็น่าจะเยอะเหมือนกัน นางรำที่เป็นรำถวายพญานาคโดยตรง
ครับครับ
ก็เรายังกลับกลับไม่ถูกเหมือนกัน
กลับไม่ถูกครับเวลา
แล้วแล้วแต่เนาะ
ครับ
มันก็ต้องมีเลื่อนไหลไปธรรมดา
ความเหมาะสม
ค่ะ
เออนั่นแหละธรรมดาแหละแต่ศรัทธา
ไปขอใช้เสียงใช้อะไรกันหมดแล้ว
ครับครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาตรวจด่านกับท่านนายกก็มันอยู่ใกล้ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียน
ลูกหลานอยู่ที่อื่นมาฝึกงานที่
อ๋อ
นักเรียนตำรวจก็ว่าเออได้กินแต่ข่าวไอ้ไหนเป็นลุงพลมาอยู่บ้านเราก็เลยช่วงนี้แล้ว
เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง
เออเอาว่าไม่อยากครับก็ได้แวะมาเบิ่งซื้อ
ค่ะ
ครับครับครับ
เป็นไงบ้างครับนายก
เป็นไงนักศึกษาเราอลังการไหม
เออ
อ่ะแล้วผ้าผ้าโอ้ยที่ไหน
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
บอกให้เอามาขวดเดียวมาเป็นถาดเลย
เออ
ก็ดีแล้ว
ครับขอบคุณครับประเด็นครับครับผม
ปลาไปให้คนนี้
นี่กับหันหน้าไปทางทิศเหนือเนาะ
ครับผม
อันนี้ทิศเหนือโอ้ต้องต้องต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือนี่ยังไงเถอะ
ไปทางถ้ำนาคีนาคา
โอ้ไปทางไปทางทิศทางนี้
ครับครับมีแล้วมีห้วยแล้วก็มีถ้ำนาคีนาคามีภูลือ
ภูลือ
ไปสีทำทั้งวันทั้งคืนปีใหม่ก็มาเรื่อยๆค่ะทั้งวันทยอยนี่ก็เสียงยิ้ม เอฟ ซี มาเช้าเลยถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ด้วย
มาแต่เศร้ามาห้องเศร้าบ่มีไผเลยอยู่หน้าจ้ะ
อยู่หน้ามาชอบเพชรบุญเด้
เอฟ ซี เฮาอยู่ทางไหนแน่เนาะ
มีแต่ป้า
อยู่ไสแน่
โลกครับผม
ทั่วโลก
ค่ะ
ทั่วโลก
มาทุกมาทั่วสาธิต
มีหลายประเทศนะแบบ
ครับ
ถ้าถ้าทำบุญอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าฝากมาอะไรมามาร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
นะคะไปร่วมทำบุญ
สะสมบุญ
สร้างเจดีย์หลวงปู่คำฟอง
สะสมบุญ
เช้านี้
สายบุญเนาะ
ค่ะ
เออบางหันเขาจะมาถามว่าไปปูหรือไปไทยนอกเนาะที่ออกจากนี้เนาะ
ที่ออกจากนี้
ค่ะนี่เท่าไหร่นะ
หกสิบกิโล
หกสิบกิโลค่ะจากที่ไปก็หกสิบกิโล
เมื่อวานผมไปมาหนึ่งชั่วโมง บึงโขงหลง
คือเหมือนมาเที่ยวได้ได้มาหลายๆที่นะ
จุดละหนึ่งชั่วโมงเข้าไป
จากที่ไปค่ะ
ไปคำชะโนดก็หนึ่งชั่วโมง
เออมันสามจุดพอดีเนาะคำชะโนดของเงาแล้วก็ไปครับ
ค่ะพอดีพอดีมาก
มันทิศทางทิศทางเดียวกัน
ทำเลเหมาะมากครับ
เออเออเอาครับแดนป้าแตนมารบกวนนะครับนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันวันวันที่เก้าจะมาประสานใหม่เนาะ
ค่ะ
ของเราเริ่มแต่จากโมงเนาะ
แปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้าโอเคครับครับเดี๋ยวเบอร์ประสานงานเออมีของท่านทนายแล้วเนาะโอเคครับก็เป็นนะครับครับครับขออนุญาตนะครับเด้อครับครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ครับครับ
เดี๋ยวมาให้ผู้มาเจ้าหน้าที่โทรหาป้าแตนก่อนยันว่าเขามาอย่างน้อย ที่ต้องหาเห็น
อย่าตกใจหรอค่ะ
ถ้ามาทางศึกษามันจากมาดูความอลังการของ เตรียมงานไปถึงไหนแล้ว เพิ่นบ่เคยเห็นมันอยู่ไกลครับเพิ่นมาฝึกงาน
มาเยี่ยม
มา แวะมาเยี่ยมนะคะ มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนค่ะ
โอ้เพิ่นว่างามปานนี่พุ่นว่าอลังการ ครับครับครับ ครับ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 ตำบลกุลคำยินดีต้อนรับ แขก ที่ที่มาเยือนเราครับ ในความสำคัญของทุกคน
ปีใหม่ด้วย
ครับมาที่ใหม่มาที่ใหม่ครับ
เอฟ ซี มานะคะ
มองจอดรถ เอฟ ซี เฮาก็เรียบร้อยแล้วตลาดครับเรียบร้อย
เอฟ ซี มานะคะ เอฟ ซี มาจากบึงข้องลงด้วย คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญนะคะ